NanoN อันไหนสิงโตหาสิงโตมาให้พ่อหน่อย สิงโตอยู่ไหน เนี่ยอยู่ในกองเนี้ยลูกต้องหาค้นหา สิงโตอะลูก ไหนหยิบออกมาก่อนว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหมหยิบออกมาว่าใช่สิงโตหรือเปล่า เออถ้าใช่หยิบมาให้พ่อ ถ้าใช่สิงโตหยิบมาให้พ่อ เก่งมากครับอ่ะต่อไปหาผีเสื้อผีเสื้ออยู่ไหน ผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ในกองนี้แหละผีเสื้ออยู่ตรงไหนค่อยๆหาลูก เออค่อยๆหา ผีเสื้อนะเอา ไม่ใช่ผีเสื้อลูก ลูกจำรูปผีเสื้อได้ไหม ผีเสื้อเป็นยังไง อ่ะค่อยๆหาค่อยๆหา อันนั้นพี่เสือ อันนั้นพี่เสือ ผีเสื้ออยู่ไหนลูก ค่อยๆหาสิ ใช่ไหมถ้าใช่หยิบมาให้พ่อ มั่นใจไหมอ่ะมั่นใจหยิบมาให้พ่ออ่ะต่อไปหาวานนะวานปลาวานนะลูกวานอยู่ไหนวาน วานวาน วาน วานอยู่ไหนวาน ใช่หรือเปล่า วานอยู่ไหน วานสีอะไรวานสีอะไร ค่อยๆหาสิลูก ไม่นั่นบอล หาวานก่อนหาวานเจอแล้วเดี๋ยวพ่อจะเล่นบอลก่อนนอน เจอไหมวานอ่ะเจอไหม ถ้าเจอวานหยิบมาให้พ่อ วานอยู่ไหน โน ยังไม่เล่นบอลหยิบวานมาก่อน เนี่ยวานอยู่ในกองเนี้ยลูกค่อยๆหา หันไปอ่ะ หาวานก่อนหาวาน เร็ว เอา เดี๋ยวยืนก่อนนะยืนนะพ่อปล่อยนะ